ครับ มาขอหลวงพ่อให้อีกแล้วนะครับ มาขอหวยนะครับ เลขเด็ด ครับ ก่อนอื่นก็ไหว้ขอพรก่อนนะครับผม ขอพร นี่ก็มาขอหวยลาวให้นะครับผม ขอวันที่ 31 ตุลาคมนะครับผม 31 ตุลาคมวันศุกร์นะ ผมมาขอให้แล้วนะครับ เรามาลุ้นเลยว่าเลขเด็ดงวดนี้ งวดวันที่ 31 วันศุกร์จะเป็นเลขอะไรนะครับ ขอให้ทุกคนรวยๆ เฮงๆ ขอให้ดวงเปิด โชคลาภเปิดด้วยนะครับ สาธุ เลขสวยๆ มาแล้วนะครับ 074 นะครับ 074 นะครับ ขอหลวงพ่อให้แล้วนะ สำหรับลูกเพจเลยครับ ขอให้ทุกคนดวงเปิด โชคลาภเปิดกันนะครับผม ขอให้ทุกคนรวยๆ เฮงๆ นะ มาแล้วนะครับ ขอหลวงพ่อมาให้แล้วนะครับผม 074 นะครับ งวดวันที่ 31 ตุลาคมนะครับ งวดวันที่ 31 ตุลาคม วันศุกร์ที่ 31 ตุลาคมนะครับผม ขอหลวงพ่อให้แล้วนะครับ ขอให้รวยๆ เฮงๆ หมดหนี้หมดสินนะครับ ขอบคุณครับ